ไม่ได้มีแค่หัวใจ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
เป็นไงบ้างครับคุณอาจารย์
เดี๋ยวช่วยไลฟ์แผ่นให้หน่อยได้ไหม สินค้าก็เห็นได้ชัดเจนแล้วนะ แต่ว่า น้าจันอยากจะเอาไปให้ลูกค้าดูวันนี้
งั้นไปดูทีวีก่อนก็ได้ครับเพราะว่ากว่าผมจะไลฟ์แผ่นเสร็จก็คงชั่วโมงกว่าๆครับ
ก็ได้ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา มีการพบศพข้าราชการป่าไม้ คุณพงษารุ่งเรืองทรัพย์บริบูรณ์ ถูกฆ่าตายพร้อมกับคนขับรถและลูกน้องคนสนิท ทางพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาตรวจพบว่าลักษณะของศพทั้งสี่คล้ายกับศพของนายกำแหง เจ้าของธุรกิจรถยนต์ ที่ถูกฆาตกรรมไปก่อนหน้านี้ คือมีบาดแผลขนาดใหญ่ คล้ายกับการถูกสัตว์ใหญ่จำพวกเสือหรือสิงโตกัดกิน จนเกิดเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันว่า นี่อาจจะไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์
อะไรวะ เป็นไรอะนะจาน
มีคนตายเหมือนคุณกำแหง
โหย แค่เนี้ยเนี่ยนะ โอ้อะไรของแกวะ โห นี่ทำงานกันยันเช้าเลยเหรอวะเนี่ย แล้วนี่เสร็จยังอ่ะนะจาน
ลูกปลา เมื่อคืนนี้ฉันไปไหนหรือเปล่า
แกถามอะไรแปลกๆวะเราก็นั่งตัดงานกันอยู่ถึงเช้าเนี่ย นี่แกเป็นอะไรปะวะนะจาน เฮ้ย แกโอเคเปล่า ฉันไปเอากาแฟก่อนนะ เอาปะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลคุณอาจารย์ครับ ตอนนี้คุณดูทีวีเรื่องข่าวการตายอยู่หรือเปล่าครับ
ดูอยู่ค่ะ ดูอยู่
ข้อสันนิษฐานของผมถูกต้องนะครับ ตอนนี้มีเสือออกมาเพ่นพ่านอยู่ในเมืองจริงๆ คุณพ้นข้อสงสัยแล้วนะครับคุณอาจารย์
จริงเหรอคะ
คราวนี้นายอาชาเลิกยุ่งกับคุณแน่ครับ เห็นตอนนี้กำลังหัวปั่นว่าจะจัดการกับเสือตัวนี้ยังไงดีครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ
คุณอาจารย์ครับ
คะ
คุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้า ผม อยากจะเจอคุณนะครับ
พ่อของคุณเสียเพราะถูกเสือกัดเหรอครับ
ค่ะ ต่อหน้าต่อตา ถึงอาจารย์จะเป็นเด็ก ก็ยังจำภาพนั้นได้ไม่ลืม เลือดสีแดงสด กระจายเต็มพื้นไปหมด ขอโทษนะคะ อาจารย์ไม่น่าพูดถึงเลย
ผมต้องขอโทษเหมือนกันนะครับที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะคุณมี ความหลังแบบนี้นี่เอง แววตาของคุณถึงได้ดูเศร้าอยู่ตลอดเวลา คุณนี่เป็นผู้หญิงที่แปลกแล้วก็ลึกลับจริงๆนะครับ นี่เลยมั้งครับ คงเป็นเสน่ห์ของคุณ ที่ผมรู้สึกได้
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเจ้าแมว นี่
เฮ้ย นี่เจ้าแมว แกชื่ออะไรฮะ เจ้าแมว ไหนขอมือหน่อยสิ
คุณน่าจะเรียนสัตวแพทย์นะคะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องอยู่กับธรรมชาติเหมือนกันนะครับ คนสัตว์ แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยพวกเราอยู่ในวงจรเดียวกัน ถ้าเรามองว่าสัตว์ต่ำต้อยกว่า ล่าแล้วก็ทำลายกัน สุดท้ายชีวิตเราก็จะอยู่ไม่ได้หรอกครับ นี่ คุณลองอุ้มดูไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่คุณกลัวแมวเหรอครับ
ทำไมคะ ตลกนักเหรอ
ไม่ตลกหรอกครับ <laughs> เขาว่า ผู้หญิงกับแมวนี่เหมือนกันนะครับ รักสวยรักงาม ชอบให้คนเอาอกเอาใจ ก็ต้องชอบให้คนคอยง้อด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย ห้ามพูดจุดอ่อนของเธอด้วยนะครับ ผมว่าข้อนี้ตรงไหนจะจริงนะครับ
เก็บคำวิเคราะห์ของคุณไว้ใช้กับแมวเถอะค่ะ เพราะฉันไม่ได้กลัวแมวนะ ฉันแค่ไม่ถูกโลกกับสัตว์เท่านั้นเองล่ะ เจ้าแมว ขอลองอุ้มหน่อยก็แล้วกันค่ะ
ได้สิครับ นี่คุณเป็นหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษนะครับผมไม่คิดว่ามันจะข่วนอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ มันคงไม่ชอบนะจัน ไม่แปลกหรอกค่ะก็เหมือนตัวอื่น ตั้งแต่เด็ก นะจันไม่เคยเข้าใกล้สัตว์ชนิดไหนได้เลย ถ้ามันไม่ตื่นตกใจมันก็พุ่งเข้ามาทำร้ายไม่รู้เพราะอะไร
ขอโทษนะครับ เออนี่คุณอาจารย์คุณอาจารย์รู้ไหมครับว่าผมเนี่ย มีความสามารถพิเศษตั้งแต่เกิดหนึ่งอย่างเลยนะครับ ผมสามารถฟังเสียงสัตว์ได้นะครับคุณอาจารย์ คุณไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะครับ นี่เจ้าเหมียว นี่ นี่ทำไมแกถึงไม่ควรคุณอาจารย์เขาฮะ นี่แกไม่ชอบเขาเหรอ ไหนไหนลองบอกสิ อ๋อ มันบอกว่าเขาเห็นคุณอาจารย์น่ะสวยครับแล้วก็ตื่นเต้นก็เลยทำอะไรไม่ถูกมันก็เลยข่วนคุณอาจารย์แก้เขินนะครับ โธ่เจ้าแมวชีกอหืม <laughs>
ฝากบอกแมวด้วยนะคะว่าขอบคุณมากน้าจันรู้สึกดีที่มันคิดแบบนั้นกับน้าจัน
นี่ แกรู้ไหมว่าคุณอาจารย์เนี่ยเขาฝากขอบคุณด้วยนะว่าแกรู้สึกดีๆกับเขา อ๋อ มันก็รับรู้แล้วครับว่าคุณอาจารย์พูดอะไรกับมัน มันก็ฝากขอบคุณคุณอาจารย์เหมือนกันครับ <laughs> จะไปไหนกันต่อดีครับผมให้คุณอาจารย์เลือก
เอ๊ะคนเลือกนี่ต้องเลี้ยงด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
คุณอาจารย์เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ ขอโทษนะคะ คืนนี้น้าจันคงไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ รู้สึกร้อนๆหนาวๆครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงไม่รู้
คุณไม่สบายหรือเปล่าครับงั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปหาหมอดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะ น้าจันคงแค่เหนื่อย ขอกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อนนะคะ
ให้ผมไปด้วยไหมครับท่าน
ไม่ต้อง คืนนี้คือคืนขึ้นสิบสี่ค่ำ มันถึงเวลาแล้วลายเมฆ ที่ฉันจะทำให้น้าจันยอมรับให้ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ คือคืนพระจันทร์เต็มดวง น้าจันจะกลายร่างเป็นเสือโดยสมบูรณ์
แล้วท่านจะทำยังไงครับ
เลือดของฉัน จะปลดปล่อยสัญชาตญาณความเป็นเสือของเธอออกมา แล้วคืนนี้ เธอจะได้ลิ้มรสมัน
ไม่ได้มีแค่หัวใจ
สนับสนุนโดยสินเชื่อบ้าน My Home My Cash จากไทยพาณิชย์
คุณเข้ามาในนี้ได้ไง
เท้าหลังของเราเนี่ย มีกำลังเหลือเฟือ เราจะไปได้ทุกที่ที่เราต้องการ อีกหน่อย คุณก็จะใช้มันเป็นนะจ๊ะ
ปล่อยฉันนะ ปล่อย คุณจะทำอะไรฉันอะ
ผมไม่ได้จะทำอะไรอย่างที่คุณคิดนะ อย่ากลัวไปเลยนะจัน มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเรามีฤดูกาลของเรา
เลิกพูดเรื่องบ้าๆของคุณสักที คุณต้องการอะไรจากฉัน
ต้องการอะไรงั้นเหรอ ผมจะเล่านิทานให้คุณฟัง นานมาแล้ว นับพันปี มีราชาและราชินี ผู้ที่สืบทอดเผ่าพันธุ์ที่มีเลือดอันเข้มแข็ง เผ่าพันธุ์ที่มีพลังอำนาจเหนือมนุษย์ เผ่าพันธุ์แห่งเสือ เสือที่ดำรงอยู่ในร่างมนุษย์ ราชาและราชินี ต่างมีภาระหน้าที่อันสำคัญ เพื่อที่จะสืบทอด เผ่าพันธุ์ของเรา แต่มันยังคงไม่เกิดขึ้น เพราะโดนขัดขวางโดยพวกมนุษย์ เผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้าย อำมหิต เห็นแก่ตัว มันตามล่าพวกเราเพื่อพยายามที่จะทำลายเรา จากวันนี้ ผมรอคอย เฝ้ารอเวลา เพื่อออกตามหา ตามหาคุณ คุณ ที่ซึ่งจะมาเป็น ราชินีของผม และคุณก็มาอยู่ตรงหน้าผมนี่แหละ
คุณมันบ้าไปแล้ว ฉันไม่เชื่อเรื่องบ้าๆของคุณหรอก
วันเพ็ญเดือนแปดนี้ เป็นวันสำคัญของเผ่าพันธุ์เรานะ วันที่ราชาและราชินีแห่งเสือนี่ จะได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แบบ และเมื่อนั้น เผ่าพันธุ์ของเราก็จะมีทายาทสืบไป ไม่มีวันสิ้นสุด
ปล่อยฉันนะ ฉันไม่เชื่อเรื่องบ้าๆที่คุณแต่งขึ้นมาหรอก
คุณคือราชินีแห่งเสือ คุณคือราชินีของผม คุณดูตัวเอง มันถึงเวลาแล้วนะจัน ที่คุณจะต้องยอมรับตัวเองว่า คุณคือเสือ
ไม่
คุณจะหนีไปไหนนะ ยังไงคุณก็หนีผมไม่พ้นอยู่แล้วเอ๊ะ
ปล่อยฉันนะ
คุณหนีผมไม่พ้นหรอกนะจัน คุณไม่มีทางหนีในสิ่งที่คุณเป็นได้หรอก ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้ละ อีกไม่นานคุณก็จะหายกลัวผมเอง เลือดของผม จะปลุกพลังอำนาจของเสือในตัวคุณ คุณคือราชินีของผม คุณคือราชินีแห่งเสือ สัญชาตญาณของเสือ จงใช้มัน นะจัน
คุณจะทำอะไรอะ ไม่นะ ไม่